20 ปีแล้วสินะ ที่ไม่ได้กลับมาที่นี่ ที่ที่เคยเป็นบ้าน ที่ที่เคยมีความทรงจำ และเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับท่านวีระ
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วเชิญท่านรับประทานอาหารที่ด้านในก่อนนะครับ
เชิญครับ
ขอบคุณคุณวีระที่มอบทุนการศึกษาให้เด็กโรงเรียนเรานะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีช่วยเหลือให้เด็กในหมู่บ้านของเราได้มีโอกาสในการศึกษา
โอ้ผมดีใจแทนเด็กๆมากเลยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมชอบช่วยเหลือแล้วผมก็ชอบทำบุญด้วยโอ้น่ากินเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ
นี่คือแจ่วด้านหมูลอยสุดเด็ดของท้องถิ่นไทยทรงดำเรานะครับ มีความหอมของพริกพาน มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และจัดจ้าน มีความร้อนของพริกและเครื่องสมุนไพรต่างๆ ตัดกับรสชาติของหมูสามชั้นได้ดีมากๆเลยครับ เชิญคุณวีระลองชิมดูนะครับ
งั้นผมลองทานเลยนะครับ
ไอ้บ่าวขี้โมโอสาวบ่เป็นกลางเว้นก็มากลางคืนก็มา สมน้ำหน้าหมาตั้งเป็นมัน สมน้ำหน้า
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อ้าวกลับมาพอดีเลย รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาช่วยแม่ทำกับข้าวเร็ว
งั้นเดี๋ยวเรามานะ ไปกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไปได้เลยบ๊ายบาย แฮ่เล่นอะไรเนี่ยแม่ถือมีดอยู่
วันนี้ทำอะไรกินนะแม่
วันนี้ตำแจ่วด้านให้กินกินไหม เจ้าด้าน ไปไปไปเตรียมของตำน้ำพริกไป
เจ้าด้านคืออะไร อันนี้คืออะไรเหรอแม่
อันนี้คือพริกพาน ส่วนคนเหนือเขาจะเรียกว่ามะแข่นหรือมะแขวน เนี่ยอะเอาไปตำ เอาแต่เปลือกนะเม็ดไม่เอา พอแรกแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย
ใส่พริกเยอะไหมครับ
ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเราไม่กินเผ็ด
มันจะพอนะ
พอพริกแหลกแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปเลยใส่ไปให้หมดนั่นแหละ ตำให้ดีๆนะ น้ำพริกมันจะอร่อยมันต้องใส่ใจ
แหลกแล้วจ้า
ถ้าแหลกแล้วอ่ะใส่เกลือกับน้ำปลาลงไปเลย ใส่นิดเดียวพอนะ เดี๋ยวเค็ม
เสร็จละ
หืมแจ่วด้านของพวกเราน่ากินจังเลย
นะนั่นสิ
แจ่วด้านเสร็จแล้วหมูลอยแม่ก็เสร็จพอดี
กินเลยนะคะ
กินแล้วนะครับ
ทานเลยลูก เป็นไง
อร่อยมาก เออฟ้า
หืม
คือว่า เราต้องย้ายไปต่างจังหวัดแล้วนะ
อ้าว
ไปวันนี้อะ
งั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะวีระ
แล้วพบกันใหม่นะฟ้า
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รสชาติอร่อยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำแจ่วด้านนี้เหรอครับ
เป็นคุณครูฟ้าครับผม
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ้าวฟ้านี่เธอเองเหรอ
วีระ
ฟ้าไม่เจอกันตั้ง20 ปีนะเป็นไงบ้างอะ
เราสบายดีแล้ววีระล่ะ
เราก็สบายดี รสชาติแจ่วด้านของเธอยังเหมือนเดิมเลยนะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอะ
แล้วเธออยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมมันถึงอร่อย
อยากสิ
ก็ เราใส่ใจลงไปไงล่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าแจ่วด้านถ้วยนี้จะทำให้เรานึกถึงความทรงจำดีๆในอดีต
ฟ้า
หืม
เราขอโทษนะ ที่เราหายไปอะ ต่อไปเนี้ยเราสัญญานะ ว่าเราจะไม่หายไปไหนแล้ว
อืม
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน